สวัสดีค่ะทุกคนค่ะปลาช่อนฮอร์โมนค่ะ คลิปนี้จะพาดูปลาช่อนนะคะ ไซส์นี้ แปดถึงสิบ เซนค่ะ แข็งแรงโตไว อัตราแลกเนื้อดีต้องเป็นปลาช่อนฮอร์โมนเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าที่เน้นการโตไว อันดับแรกเลย ควรจะเลือกอาหารที่เป็นอาหาร high grade นะคะ โปรตีนจะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ราคาค่อนข้างสูงค่ะ ถ้ามีต้นทุนที่สูงนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้นทุนนะคะ สามารถเลือกตัวนี้ได้เลย แต่รองลงมาค่ะ ลูกค้าที่อยากจะประหยัดลงมานิดนึง แต่ก็ยังได้โปรตีนที่สูงอยู่ ให้เลือกเป็นอาหารกบค่ะ โปรตีน สามสิบสี่ หรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณนี้แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ หรือสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ ที่อยากจะเลี้ยงเพื่อขาย อยากจะประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ก็เลือกเป็นอาหารปลาดุกได้ค่ะ โปรตีนจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วแต่ยี่ห้อได้เลย เลือกให้เหมาะกับการเลี้ยงของเราค่ะ เป็นดีที่สุด สำหรับเรื่องการกินอาหาร ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ สายพันธุ์ของเราให้อาหารโยนไปแล้วจะแย่งกันกินแบบนี้ค่ะ และแน่นอนว่าเขากินเก่งแบบนี้ อัตราแลกเนื้อและการเจริญเติบโตย่อมดีไปตามกันเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ปลาช่อนนาแน่นอนค่ะ ปลาช่อนนาเขาจะไม่กินอาหารแบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเห็นอาหารอยู่ต่อหน้ายังไม่รับประทานเลยค่ะ เห็นน้องๆกินเก่งแบบนี้ชื่นใจสำหรับคนเลี้ยงแน่นอนค่ะ กินเก่งโตไวอัตราแลกเนื้อค่อนข้างดี ก็ต้องเป็นปลาช่อนฮอร์โมนค่ะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทักแชทขอข้อมูลเพิ่มเติมเราได้เลยนะคะ